สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของพระสุนทรธรรมากรหรือหลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญวัดธาตุมหาชัยอำเภอป่าปากจังหวัดนครพนมนะครับเหรียญรุ่นนี้คณะศิษย์สร้างถวายในวาระ ครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีของหลวงปู่นะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่จัดสร้างแล้วก็ออกแบบได้อย่าง สวยงามนะครับจริงๆเหรียญของหลวงปู่นะครับผมที่ระลึกวัตถุมงคลต่างๆนะครับก็ สร้างขึ้นอย่าง ตั้งใจนะครับผมแล้วก็วัตถุประสงค์ วาระการจัดสร้างต่างๆค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราที่ระลึกต่างๆที่หลวงปู่คณะศิษย์นะครับได้จัดสร้างถวายคุณของหลวงปู่นี้ก็ มีแต่รุ่นที่สวยงามทั้งนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ที่ระลึกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมสร้างขึ้นในแบบเหรียญหยดน้ำนะครับแต่จะแตกต่างกับรุ่นที่เป็นหยดน้ำเหมือนกันนะครับผมก็คือไม่มีหูห่วงนะครับผมเป็นปลายยอดแหลมเลยนะครับผมไม่มีหูห่วงนะครับตรงกลางก็เป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ใน ภาพ หน้าตรงครึ่งองค์นะครับแล้วก็เป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับผมเป็นแบบ กนกนาคนะครับนี่ฮะด้านล่างก็จะมี ลายกนกนะครับเล็กๆรองรับอีกทีนะครับตัวหนังสือก็จะเป็น สมณศักดิ์ทางสงฆ์ของท่านพระครูสุนทรธรรมากรนะครับ หรือหลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญนะครับมีโค้ดตอกตรงนี้นะฮะบริเวณสังฆาติของหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นโค้ดตัวนะนะครับผมตอกแบบชัดๆเลยนะครับผม ตำแหน่งของบริเวณที่ตอกนี่นะครับผมจะต้อง อยู่ใน แอเรียของสังฆตินะครับผมจะต้องไม่ซ้ำกันนะครับถ้า อยู่ในตำแหน่งเดียวกันแบบเป๊ะๆเนี่ยครับเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับผมว่าเป็น หล่อในพิมพ์หรือว่าถอดพิมพ์มาหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าการต่อโค้ดนี่ ตำแหน่งอาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ไม่ใช่เหมือนกันแบบเป๊ะๆนะครับแล้วก็ เส้นอีกตรงหนึ่งนะครับผมที่เกิดขึ้นในเหรียญรุ่นนี้ก็คือเส้นขนแมวบริเวณเหนือศีรษะของหลวงปู่นะครับผมนี่ฮะ จะเหมือนกันทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวโลหะทองแดงผิวไฟทองแดงรมดำนะครับผมจะต้องมีเส้นตัวนี้ฮะเป็นตัวยืนยันนะครับผมว่า เป็นของแท้แน่นอนนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็น ยันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมโดยมากเราจะเป็นยันมหาปรารถนานะครับแต่ว่ายันสี่เหลี่ยมตัวนี้ฮะ อักขระภายในเนี่ยครับผมก็คล้ายๆกับยันมหาปรารถนานะครับผมแต่อยู่ในตัวเรือนยันแบบสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็อุณาโลม ในลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เลยนะครับผมลูกศิษย์ลูกหาบางทีก็นำเอาอุณาโลมตัวนี้นะครับผมไปทำเป็นโค้ดบ้างนะครับไปทำเป็นตาประทับหลังพระผงพระเนื้อดินบ้างนะครับนี่ฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือด้านล่างเขียนแซยิดนะครับ วาระครบรอบเจ็ดสิบเก้าปีของหลวงปู่นะครับผมก็คือหลวงปู่บรรพชาตอน อายุสิ้นสุดที่สิบเก้าปีนะครับผมแล้วก็นับมาอีกหกสิบปีนะครับผมในทาง คนจีนนะครับผมก็จะถือได้ว่าครบรอบหกสิบปีนี้เป็นแซยิดนะครับแต่ของพระนี่อาจจะบวกเพิ่มอีก สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีนะครับผมก็คือเป็นวาระครบรอบเจ็ดสิบเก้าปีของหลวงปู่นั่นเองนะครับ อันนี้เขียนคณะศิษย์นะครับสร้างถวาย สิบ มกราคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ตัวหนังสือด้านล่างเขียนวัดธาตุมหาชัย จังหวัดนครพนมนะครับ นี่ฮะขนาดเหรียญก็ ความกว้างนี่จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับความสูงนะครับผมจากโค้งด้านล่างจรดปลายแหลมหยดน้ำด้านบนนี่จะอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับผม นะครับข้างเหรียญก็เป็นเหรียญแบบ ตัดขอบข้างนะครับผมปั๊มตอกตัดขอบข้างนะครับ ไม่มีหูเหรียญนะครับไม่มีห่วงนะครับ รุ่นอื่นๆก็มีเป็นพิมพ์หยดน้ำนะครับผมแต่ว่าจะมี หูเหรียญแล้วก็ร้อยห่วงในตัวนะครับอันนี้จะเป็นปลายยอดยอดแหลมเลยนะฮะไม่มี ไม่มีหูเหรียญนะครับนะฮะ จัดสร้างได้อย่างสวยงามนะครับก็จะมี หลายเนื้อนะครับ เรื่องของปลอมนี่ ยังไม่ปรากฏนะครับผมแต่ว่าคาดว่า น่าจะมีนะครับผมก็มี พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมบางคนก็บอกให้สังเกตตัว บริเวณสังฆาติของการต่อโค้ดนี่แหละนะครับผมเพราะว่าเราจะประมาทไม่ได้บางทีเห็นว่าเหรียญนี่ ไม่ใช่ เหรียญรุ่นนิยมนะครับหลักร้อยต้นๆนี่จริงๆแล้วนี่ มีของปลอมแล้วนะครับไม่ต้องรอให้ราคาเป็นเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรนะครับผมเหรียญของปลอมนี่หลักร้อยกลางๆนี่ก็เริ่มมีของเก๊ทำเลียนแบบแล้วนะครับผมแล้วก็เส้นสายลายเส้นอย่างที่ผมได้ ชี้นะครับผมก็คือเส้นขนแมว บริเวณใต้ซุ้มหรือเหนือศีรษะของหลวงปู่เส้นนี้นะครับผมปรากฏให้เห็นอยู่ทุกๆเนื้อนะครับผมอันนี้ก็ถือได้ว่า อย่าได้ประมาทนะครับว่าของราคาหลักร้อยจะไม่มีของปลอมนะครับ นะฮะ ตัวตัดขอบข้างต่างๆหลวงปู่คำพันธ์โฆษปัญโญนี่ก็ถือได้ว่าเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีคุณูปการต่อพระศาสนานะครับผมท่าน ได้ จัดสร้าง สาธารณสมบัติให้กับ ชุมชนให้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับเป็นสถานศึกษา เป็นสถานีตำรวจหรือแม้กระทั่งในด้านพระศาสนาอย่างพระธาตุมหาชัยที่อำเภอปาปากนะครับก็ถือได้ว่าเป็นปูชนียสถานทางพุทธศาสนาที่เป็นที่บรรจุเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับผมเป็น ขวัญเป็นกำลังใจให้กับ คนในพื้นที่นะครับผมตลอดจนถึงคนนอกพื้นที่ออกไปนะครับผมท่านเป็นผู้นำชุมชนอำเภอปาปากมาตั้งชุมชน อยู่ในจังหวัดนครพนมนะครับก็ถือได้ว่านอกเหนือจากเป็นผู้นำทางศาสนาแล้วยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้กับ ชุมชนด้วยนะครับผมมาถึงปัจจุบันนี้ท่านก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับ ธรรมทายาทธรรมของหลวงปู่ก็เช่นหลวง หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยหรือที่วัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอสารคามเนี่ยที่มีฉายา เหมือนกันกับหลวงปู่เนี่ยครับองค์นี้ก็ถือได้ว่า สืบสานปณิธานเป็นธรรมทายาทของหลวงปู่องค์หนึ่งนะครับผมแต่ว่า ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมนำเอาสรรพวิชาหรือว่า สิ่งที่หลวงปู่สอนนะครับผมไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไรนะครับ อันนี้ก็ นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ศึกษาร่วมกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับเรื่อง หลวงปู่คำพันธ์เนี่ยนะครับ ที่ระลึกวัตถุมงคลนะครับก็ ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องก็ได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนไป ในคลิปเก่าๆได้นะครับผมส่วนในคลิปนี้ที่เป็นเหรียญพิมพ์หยดน้ำรุ่นแซยิดนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือมีความประทับใจหรือมีประสบการณ์ใดนะครับผมเกี่ยวกับที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับผมก็สามารถ เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ